ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันไม่ใช่เรื่องตลกอีกต่อไปแล้วนะ หลอบรั้วปีศาจแดงประจำการกับช่วงบรรยากาศสบายๆ รอยต่อส่งท้ายปีเก่า รอต้อนรับปีหน้าฟ้าใหม่ที่หากใครเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจไม่ได้รู้สึกแฮปปี้นัก เมื่อนึกถึงผลงานของทีม ที่นับวันยิ่งมืดมน เหมือนคนติดอยู่ในถ้ำที่หาทางออกไม่ได้ คลิปนี้เราเปิดหัวด้วยคำเกริ่นนำบทความของไซมอนสโตนหัวหน้านักข่าวสายปีศาจแดงประจำ บี บี ซี ที่เขียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมล่าสุดของรูเบน อมริมและลูกทีม ซึ่งออกไปพ่ายให้กับวูฟแฮมตันแบบสิ้นหวังสุดๆในภาพรวม เนื้อหาที่ไซมอนสโตนเขียนไว้ก็มีดังนี้ครับรูเบน อมริมคงคิดว่าเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเมื่อครั้งตอนเจรจากับโอมาเบลาดาซี อี โอสโมสรว่าเขาขอเลื่อนการเข้ามาคุมยูไนเต็ดไปเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าได้หรือไม่ จนถึงตอนนี้อย่างน้อยอโมริมก็คงไม่มีทางถูกไล่ออกเหมือนอย่างเจาเปเรล่าผู้สืบทอดตำแหน่งของเขาที่สปอร์ติ้งลิสบอนแต่หากเริ่มต้นฤดูกาลหน้าแล้วอโมริมยังไม่อาจเปลี่ยนผลงานให้แตกต่างจากช่วงเวลานี้ได้บางที่ตำแหน่งของเขาก็คงไม่ได้มั่นคงมากนักแม้ว่าผู้คนโดยมากจะยอมรับความจริงว่ายูไนเต็ดทีมนี้มีข้อบกพร่องหลากหลายด้านเมื่อต้องลงแข่งขันในระดับสูงอันเป็นระดับที่เซอร์จิมแรดคลิฟต้องการเห็นทีมกลับมาแต่การที่ทีมผลิตซ้ำความผิดพลาดในเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานฟุตบอลอังกฤษแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้อภัยอังเดลนาน่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นได้ดีที่สุดให้กับสโมสรแต่ความผิดพลาดของเขาทำให้ทีมเสียผลลัพธ์ที่ควรได้ไปความสามารถในการ control สถานการณ์ในกรอบเขตโทษของเขาเวลาเจอลูก set play พาให้เรานึกย้อนไปถึงช่วงแรกๆที่ดาบิด เด เค อา ย้ายมาใหม่ๆส่วนบายินเดียเองก็ไม่ได้แสดงให้เห็นมากนักว่าไว้ใจได้มากกว่ากันรูเบน อมริมยังคงยึดมั่นกับตัวคนทำหน้าที่กัปตันทีมว่าเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เป็นคนโปรตุเกสบ้านเดียวกันแต่ภายใต้สถานการณ์เกมที่กำลังยากลำบากและการรู้ดีอยู่แล้วว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสมีใบเหลืองคาดอยู่บางทีเขาอาจต้องผ่อนปลนสัญชาตญาณการแข่งขันลงนิดหนึ่งในตอนที่เขายื่นเท้าไปหาเซเมโดอย่างนั้นมันอาจเป็นตลกหลายนะเรื่องการหนีตกชั้นแต่ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่าตอนนี้ยูไนเต็ดห่างโซนตกชั้นแค่แปดคะแนนเท่านั้นแล้วและสองเกมต่อไปในลีกพวกเขาต้องเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตามด้วยลิเวอร์พูลซึ่งเป็นการไปเยือนแอนฟิลด์ด้วยจากโปรแกรมที่รออยู่นี้เรื่องตลกร้ายอย่างการหนีตกชั้นอาจทำให้แฟนบอลขำไม่ออกก็เป็นได้ด้านแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเองก็มีบทความจัดหนักใส่ผลงานของปีศาจแดงเกมล่าสุดนี้เช่นกันจากเจ้าประจำอย่างซามูเอล ลัคเฮิร์ตที่จั่วหัวด้วยการใช้คำว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนี้เป็นทีมที่เลวร้ายที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีซามูเอล ลัคเฮิร์ตอธิบายว่ามันไม่น่าเชื่อแต่ก็เกิดขึ้นแล้วที่ press conference หลังเกมของยูไนเต็ดเริ่มมีเสียงซุบซิบเล่าลือกันเรื่องหัวข้อการหนีตกชั้นภายในเวลาสัปดาห์เดียวเท่านั้นพวกเขาแพ้เกมแข่งสามเกมเสียไปเก้าประตูตกรอบบอลถ้วยล่วงไปอันดับสิบสี่ของตารางลีกเพดานห้องแถลงข่าวพวกเขาก็รั่วแถมเรตติ้งด้านสุขานามัยสนามก็ตกต่ำต่อเนื่องจากหนูที่เพ่นพ่านตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดดูแย่เสียจนสิ่งที่มาคาแรชฟอร์ดเป็นนั้นดูดีขึ้นมาทันทีเมื่อเทียบกัน สองเกมต่อไปของพวกเขาในลีกคือเจอกับนิวคาสเซิลตามด้วยลิเวอร์พูลชัดเจนว่าเป็นสองทีมที่สิ่งต่างๆดีกว่าพวกเขาและหากยูไนเต็ดแพ้สองเกมนี้มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในโซนตกชั้นเมื่อผ่านการแข่งขันไปครึ่งฤดูกาลพอดีซามูเอล ลักเฮิร์ตยังได้เขียนเพิ่มเติมในส่วนรายละเอียดบางอย่างที่ดีด้วยนะครับอาทิเช่นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายตามที่พวกเขาร้องขอในทริปไปเยือนโมลินิวกราวไม่ว่าจะเป็นขอไม่ค้างคืนหลังเกมที่วูฟแฮมตันอันเนื่องมาจากเป็นคืนคริสต์มาสการทานอาหารเช้าที่แคริงตันก่อนเดินทางพักโรงแรมระหว่างทางไปสนามตรงนี้ก็เหมือนผู้เขียนมีเจตนาการพยายามจะสื่อสารออกมาให้แฟนบอลเห็นถึงความสะดวกสบายตามใจที่ผู้เล่นปีศาจแดงได้รับส่วนทางกับผลงานที่พวกเขานำเสนอออกมาอย่างน่าผิดหวังนอกจากนี้ลักเฮิร์ตยังชี้ว่าซีซั่นนี้มีแนวโน้มสูงมากด้วยที่ปีศาจแดงจะหลุดวงโคจรบอลถ้วยในประเทศทั้งสองรายการเร็วตั้งแต่ต้นมกราคมเนื่องจากลีกคัพนั้นก็หลุดไปแล้วหนึ่งส่วน เอฟ เอ คัพรอบสามจะเจอกับอาร์เซนอลวันที่สิบสองมกราคมนี้พร้อมทั้งระบุด้วยว่าหากยูโรปาลีกไม่เปลี่ยนฟอร์แมตแข่งขันใหม่ให้เป็นระบบลีกบางทีด้วยฟอร์มของยูไนเต็ดที่เกิดขึ้นอาจส่งให้พวกเขาตกรอบไปแล้วด้วยซ้ำแต่เมื่อเป็นฟอร์แมตแข่งขันรูปแบบใหม่นี้บวกกับการที่จะไม่มีทีมจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถูกลดชั้นลงมาเล่นในรอบน็อกเอาท์ของยูโรปาลีกอย่างในอดีตที่ผ่านมาทำให้ความเป็นไปได้เดียวที่ปีศาจแดงของอโมริมพอจะคาดหวังความสำเร็จและคาดหวังทางลัดไปแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้าได้ก็คือผ่านการคว้าแชมป์บอลถ้วยรายการนี้ที่ก็ต้องยอมรับตามจริงว่าโอกาสเป็นไปได้นั้นค่อนข้างลิบหลี่หากว่าฟอร์มการเล่นลูกทีมของรูเบน อโมริมยังหาจุดเปลี่ยนโมเมนตัมไม่เจอซามูเอล ลักเฮิร์ตจิ้มเป็นข้อเลยครับว่าเกมรับพวกเขาอ่อนแอผู้เล่นของพวกเขาแม้แต่ตัวคนเป็นกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสก็อ่อนแอรายละเอียดลงลึกในแต่ละตำแหน่งฉีกออกมาแล้วก็ไม่พ้นคำว่าอ่อนแอและสำทับว่าความอ่อนแอเหล่านี้มันทำให้ยูไนเต็ดทีมชุดปัจจุบันเลวร้ายซะยิ่งกว่าทีมที่ตกชั้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพราะอย่างน้อยทีมของทอมมี่ ด็อกเฮอร์ตี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ยังดูมีผู้เล่นระดับกระดูกสันหลังที่ดีกว่าชุดปัจจุบันตลอดเวลาที่ผ่านมายูไนเต็ดจบฤดูกาลอันดับต่ำกว่าสิบลงไปแค่เพียงสามครั้งเท่านั้นนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ ที่พวกเขาตกชั้นและทั้งสามครั้งที่อันดับต่ำสิบเกิดขึ้นในระยะแรกๆของการคุมทีมโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ยังปะติดปะต่ออะไรได้ไม่มากนักส่วนการที่โอเลกุน่าโซชาและเอริกเทนฮากกุนซือสองคนหลังก่อนมาถึงรูเบน อโมริมถูกปลดออกมันก็สะท้อนข้อเท็จจริงว่าสถานการณ์ของสโมสรนี้ไม่ได้มีแนวโน้มดีขึ้นดังนั้นหากยูไนเต็ดต้องตกชั้นเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีในยุคอโมริมผมเชื่อว่ายังไงเขาก็จะได้ทำงานต่อการที่ผมพิมพ์ประโยคนี้มันอาจจะดูไม่สมจริงนักแต่มันชัดเจนว่ารูเบน อโมริมแค่เหยื่อที่เข้ามารับช่วงความหายนะต่อจากสาเหตุเพราะความขี้ขลาดของฝ่ายบริหารที่ไม่กล้าพอจะตัดสินใจตำแหน่งคนทำทีมหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมานี่คือสโมสรที่สะสมโมเมนต์ผิดที่ผิดเวลาเอาไว้เยอะมากและมันยิ่งขับเน้นว่าการที่พวกเขาคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพมาได้คือหลักฐานของความผิดพลาดมากที่สุดครั้งหนึ่งของพวกเขาในภาพรวมนี่คือถ้อยความที่ซามูเอล ลักเฮิร์ตเขียนเอาไว้แม้โดยปกติเจ้าตัวจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับการทำข่าวปีศาจแดงแล้วแฟนบอลไม่ค่อยนิยมกันนักแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสิ่งที่เขาเขียนไว้ล่าสุดนี้มันสะท้อนภาพได้ดีว่าปีศาจแดงกำลังเผชิญกับความยากในเลเวลไหน และที่สำคัญสังเกตนะครับมันมีคำว่าสุ่มเสี่ยงต่อการหนีตกชั้นเข้ามาในเนื้อหาข่าวไม่ใช่แค่ซามูเอลและเคิร์ตคนเดียวเพราะก่อนนี้ไซมอนสโตนก็เขียนไว้อย่างที่ได้นำเสนอไปช่วงต้นคลิปครับต่อด้วยเนื้อหา press conference ของรูเบน อมริมในวาระก่อนเกมส่งท้ายปีเก่าที่พวกเขาจะลงสนามพบกับนิวคาสเซิลในช่วงรอยต่อคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารเวลาตีสามแน่นอนว่านี่ก็เลยจะเป็น press conference สุดท้ายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปพร้อมกันด้วยในตัวนักข่าวถามกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีโดยอิงจากคำพูดที่รูเบน อมริมเคยแจ้งโอมาเบลดาว่าเป็นไปได้ให้ติดต่อเขาช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบห้า ได้หรือไม่และทำให้เขาได้รับคำตอบว่า now or never หรือแปลความคือต้องเป็นตอนนี้หรือไม่ก็ไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วจนเขาเองก็ตกปากรับคำมาทำทีมกลางฤดูกาลทั้งที่ไม่ใช่ความตั้งใจแรกเริ่มนักข่าวถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้มันคือภาพที่คุณคิดมาก่อนไหมว่ามันจะยากลำบากคำตอบของรูเบน อมริมก็คือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาพูดเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้วผมอยู่ตรงนี้และผมต้องโฟกัสกับงานตรงนี้ความยากลำบากมันคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลที่คุณต้องเผชิญหน้าผมตระหนักดีมาแล้วว่ามันจะไม่ง่ายเราแค่ต้องเก็บชัยชนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ทีมให้ผู้เล่นมีความมั่นใจมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้ขายไอเดียฟุตบอลของเราและปรับปรุงหลายอย่างอย่างที่ผมบอกนี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากและเราต้องรอดเราต้องรอดเพื่อให้มีเวลาที่จะปรับปรุงสิ่งต่างๆต่อมานักข่าวถามว่าคุณเคยพูดไว้สโมสรใหญ่ต้องเก็บชัยชนะเพราะบริบทสโมสรใหญ่ไม่มีเวลาให้คุณมากนักเราเห็นตัวแทนของคุณที่ลิสบอนโดนไล่ออกไปแล้วเราเห็นแดนแอชเวิร์ธจากไปเราเข้าใจว่ามันไม่ make sense จะมาพูดเรื่องอนาคตของคุณเวลานี้เพราะคุณเพิ่งจะเข้ามาแต่คุณสบายใจขนาดไหนกับการที่ดูแล้วมีเวลามากเพียงพอให้คุณได้ทำงานที่คุณอยากจะทำใครก็ตามเป็นผู้จัดการทีมยูไนเต็ดไม่มีทางสบายใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมรู้ว่าผมอยู่ในธุรกิจแบบไหนผมรู้ว่าถ้าเราไม่ชนะไม่ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินซื้อตัวหรือไม่ก็ตามผมรู้ว่าอาชีพผู้จัดการทีมทุกคนนั้นมันคืออาชีพที่เสี่ยงและผมชอบแบบนั้นเพราะนั่นคือหน้าที่ของเราดังนั้นผมจึงเข้าใจคำถามนี้คุณสามารถพูดได้ว่าผมอยู่ที่นี่มาหนึ่งเดือนแล้วและได้ฝึกซ้อมมาแล้วสี่ครั้งแต่เราไม่ได้ชัยชนะนั่นคือความจริงและผมค่อนข้างสบายใจกับเรื่องนี้ต่อด้วยคำถามเกี่ยวกับเกมนัดส่งท้ายปีซึ่งรูเบน อมริมจะไม่มีสิทธิ์ใช้งานกัปตันตัวจริงอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ถูกคาดโทษแบนนักข่าวก็เลยถามว่าแบบนี้เขาสนใจอยากลองส่งปลอกแขนกัปตันให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์สวมทำหน้าที่ในเกมนี้หรือไม่เพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นอดีตผู้นำของทีมและดูเล่นได้แข็งแกร่งนับตั้งแต่อมริมเข้ามาผมคิดว่าคุณแค่ต้องรอดูว่าวันนั้นกัปตันจะเป็นใครแฮร์รี่ทำหน้าที่ได้ดีมากเขามุ่งมั่นกับงานมากกว่าสิ่งที่คนอื่นพูดเขาไม่เคยอ้างคำแก้ตัวใดๆในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมคิดว่าในแผนกแนวรับนั้นเขาเป็นตัวอย่างเขาอยู่ที่นั่นเพื่อเล่นเพื่อช่วยทีมและเขากำลังพยายามทำอย่างนั้นจากนั้นนักข่าวถามจี้ไปที่เรื่องผู้รักษาประตูโดยการถามว่าคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมของคุณทั้งเกมเจอสเปอร์และวูฟแฮมตันมันหมายถึงผู้ตัดสินควรปกป้องผู้เล่นของคุณมากกว่านี้หรือผู้เล่นของคุณควรเข้มแข็งขึ้นมากกว่านี้กันแน่หลังจากแพ้ผมก็ไม่อยากพูดเรื่องพวกนั้นอีกแล้วแต่คุณก็คงเห็นว่าในปัจจุบันเตะมุมแต่ละครั้งมันหมายถึงโอกาสมันคือกฎกติกาที่เราไปบ่นอะไรไม่ได้หรอกเราแค่ต้องทำในสิ่งเดียวกันกับที่คู่แข่งเราทำนั่นคือเป้าหมายของผมผมกำลังบอกว่าลูกตั้งเตะมีความสำคัญมากขึ้นคุณก็ต้องทำได้ทุกอย่างเราต้องเรียนรู้และต้องทำแบบเดียวกันนี้กับผู้เล่นตัวเล็กเราแค่ต้องเลียนแบบและทำแบบเดียวกันโดยไม่พยายามเปลี่ยนกฎแต่คือการที่เราต้องใช้กฎเพื่อทำประตูจากลูกตั้งเตะเหมือนคนอื่นให้ได้ด้วยสุดท้ายรูเบน อมริมกล่าวถึงเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลว่า เราแค่ต้องสู้ให้เต็มที่ เพราะแฟนบอลอยู่กับเราเสมอ เพียงแค่ช่วงนี้มันคือช่วงเวลาที่แฟนๆเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราต่างรู้แน่ว่าทุกเพลย์การเล่นของนิวคาสเซิลที่เข้ามาใกล้กรอบเขตโทษเราจะทำให้แฟนบอลกังวล และนั่นคือหน้าที่ของผู้เล่นที่ต้องจัดการ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง รวดเร็ว มีความฉับไว ภายใต้การคุมทีมมานานของโค้ชพวกเขา เราแค่ต้องพยายามแข่งขันให้เต็มที่ สร้างความยากลำบากให้กับคู่แข่ง แค่นั้น ผมไม่ได้อยากขอหรือเรียกร้องอะไรจากแฟนๆ เพราะแฟนๆจะอยู่ที่นั่นเพื่อเราตลอดอยู่แล้ว สิ่งที่ผมคิดคือ ผมอยากตอบแทนอะไรบางอย่างคืนให้แฟนๆมากกว่า ไม่ใช่ไปขอพวกเขา